วันนี้มี c200 Coupe รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าออกรถตอนเช้านะครับ ช่วงสายๆก็ขับรถมาหาเราเลย เราก็ทำการติดตั้งเลยในรายการที่ลูกค้าได้ทำการพูดคุยกับเราไว้นะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็พื้นฐานนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสีดำ หนึ่งเก้าเจ็ด ก็ลูกค้าอยากจะเปลี่ยน wrap ให้เป็นสีอื่นที่มันดูแบบโดดเด่น แล้วก็เป็นการ protection สีรถไปในตัวนะครับ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นเจ้าตัวฟิล์มนะครับ Pearl Matte Grey นะครับ ซึ่งตัวฟิล์มเนี่ยจะออกด้านๆนิดๆ แต่ก็ยังมีความแบบมุกๆ วิงวิงนิดนิดนิดนึงนะครับ ก็จะดูเหลือบๆนิดนึงนะครับ ก็ดูเท่ไม่ค่อยซ้ำใครนะครับในท้องถนนนะครับสำหรับเจ้าตัว c200 Coupe สีแบบนี้ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนก็คือเจ้าชุดกันชนนะครับพร้อมกับตัวเจ้ากระจัง จี ที นะครับกันชนตัวเนี้ยสเปคของเขาเดิมเนี่ยเป็นเจ้าตัว AMG นะครับก็กันชนก็ดูสปอร์ตดูซิ่งอยู่แล้ว แต่พอใส่เจ้าตัว c63 นะครับเข้าไปเนี่ยก็จะดูแบบสไตล์เหมือนแบบว่าซิ่งซิ่งอยู่เมืองนอกเลยนะครับก็กันชนชุดนี้นะครับก็มาพร้อมกับเจ้าตัวที่เป็นออยนะครับซ้ายขวาเลย กันชน หกสิบสามเนี่ยพอเวลาเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำการตัดนะครับ trim ให้มันเป็นดำนะครับเพื่อจะได้ตัดนะครับ contrast กับตัวสีรถนะครับก็จะดูโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็คันนี้นะครับก็ติดตั้งตัวกรอบทะเบียนเป็นคาร์บอนเช่นกันนะครับให้ดูดุดันมากขึ้น ในส่วนของด้านข้างนะครับในเรื่องชุดเบรกนะครับลูกค้าก็ยังใช้เบรกเดิมอยู่ แต่คาลิปเปอร์เดิมเนี่ยมันสีออกเทาๆด้านๆไม่สวยนะครับเราก็ custom นะครับเป็นสีแดงนะครับจะดูแบบดูซิ่งนิดๆนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลย อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวครอบกระจกเป็น pure carbon นะครับแบบเปลี่ยนชิ้นนะไม่ได้เป็นแบบครอบ ข้อดีก็คือไม่หดนะครับมันจะคือเข้าล็อกของเขาเป๊ะเลย ถอดของชิ้นเดิมออกนะครับใส่ชิ้นใหม่เข้าไปเป็น plug and play เลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะ wrap รถนะครับสีแปลกๆ แล้วก็เป็นการ protection สีรถเดิมไปในตัวด้วยก็ติดต่อ Ascend Auto Parts ได้ หรืออยากจะสอบถามชุดแต่งนะครับรถยุโรปไม่เฉพาะแค่ benz นะครับ บี เอ็ม Audi Porsche อะไรพวกนี้ได้หมดเลยก็ติดต่อที่ Ascend Auto Parts ทางช่องทางต่างๆของเราได้เลยครับขอบคุณครับ